สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง easy boy นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเว็บ วาย แปด กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่ใน PUBG Pixel นะครับเป็น pubg ที่อยู่ใน วาย แปด นะฮะถือว่ามันสนุกไหมมันยากมากกว่านะครับผมลองเล่นแล้วประมาณหลายรอบมากนะครับคือยากมากนะครับผมมาเราไปเล่นกันเลยนะฮะก็อันดับแรกนะครับเราต้องเลือกตัวละครก่อนนะฮะว่าจะเป็นตำรวจเป็นเป็นชาวบ้านหรือนายอำเภอนะครับหรือว่าเป็นแพทย์ผมขอเป็นแพทย์ดีกว่านะฮะเกมไป start match เลยไปโอเคฮะเกมนี้มันให้เราเก็บปืนก่อนนะครับปืนที่เราเก็บตรงนี้มันสามารถเอาไปใช้ในเกมได้นะครับผมถือว่าโกงกันเลยทีเดียวนะครับจะรีบเก็บปืนกันแล้วกันนะนี่ไงนี่ไงโอ้โหได้ดาบด้วยท่านผู้ชม นี่ระเบิดควันปาไปเลยครับผม ไม่ได้ใช้เอ้ยเฮ้ยเจออ่ะนี่แน่นี่แน่นี่แน่เราก็ขึ้นมาบนเครื่องบินแล้วนะครับผม หืม <laughs> เครื่องบินสุดสมจริง สมจริงสุดๆไปเลยนะฮะอึ๊บโถ่เอ้ยประตูอยู่ไหนแล้วเนี่ยกดวิ่งได้นะครับโอ้โห ว้าว ได้ระเบิดอะระเบิดครับผมเขากำลังนัวกันอยู่ครับตรงนู้น โยนไปแล้วนะฮะ โยนไปแล้วนะครับเออคือปืนปืนเราหาย เฮ้ยปืนข่อยเสียไหมจะยิงข่อยไหมคือปืนหายอะ กดปืนบ่ได้ฮัลโหลผมกดปืนไม่ได้ฮะเดี๋ยวลงไปเอาปืนข้างล่างดีกว่าโอ้โหหมอนั่นยิงแม่นมากโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดีนะฮะผมยังไม่มีปืนขอหมวกก่อนก็แล้วกันเออเออถึงยิงดาฮัลโหลโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหอันนี้ปืนที่เราเอาไปแล้วนี่นะเอาเหรอกูมีค้อนนะ <laughs> ก็จะตอไงก็จะตอตอขอตังค์แม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูนัวมากฮะในนี้ ก็มีอันนี้มา airdrop ด้วยนะฮะอุ้ยอุ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว มามาทำเมียบันนี้มาทำเมียบันนี้พยิงดากูบ้างหันฮะว่าตัวที่ดีอืมอืม อืมยิงสั่งสอนไปดียิงสั่งสอนไปไม่ไม่โดนเลยนะฮะมันไม่มีเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันไม่มีจุดฟิสิกส์อะไรเลยคือ กูต้องยิงเอ้ยเฮ้ยยิงได้ <laughs> ยิงได้เฉยฮะยิงได้เฉย มันเก็บได้อันเดียวผมเก็บอันนี้ดีกว่าอาวุธเยอะดี มันหย่อนได้ด้วยเออเออ เออเขายิงรัวจังเลยอะโอ้โหเขายิงรัวมากเขามั่นใจในฝีมือในการยิง ผมไม่มั่นใจเลย โอ้โหยิงไม่โดนสักนัดเลยครับหรือว่าผมไม่ถนัดเกมแบบนี้อ่าเฮ้ยอันนี้อะไรในกระเป๋ากด tab นะฮะเพื่อดูอุปกรณ์ของเรานะครับคือสองกระบอกนะฮะวงก็บีบมาแล้วครับ airdrop ก็มาส่งนะฮะ โอ้วุ่นวายมากสามสิบนัดเอาไม่อยู่เฮ้ย airdrop ครับท่านผู้ชม airdrop airdrop แล้วก็มีคนอยู่ด้วย เราจะไปดีไหมไปสิครับ airdrop airdrop ทั้งที ขอฉันโอ้ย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 โดนยิง อยู่ไหนอะโอ้ยโอ้ยนั่นนั่น เอ้ยเอ้ยแกต้องตายก่อนฉันเออดี อย่ายิงฉันนะอย่ายิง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 นะกระแดะว่าวไทยแล้วนะเนี่ยอืม โอเค ตอนนี้ผมไม่มียาเลยนะฮะตอนนี้เหลือสองคนสองคนสุดท้ายครับสุดท้ายก่อนสองคนสุดท้ายด้วยเออโฆษณาขึ้นโดยไม่มีเหตุผล <laughs> อ่าตายอย่างอนาถ <laughs> เห็นไหมฮะผมบอกแล้วมันเล่นยากจริงๆแต่ว่าผมจะเอาแชมป์ในเกมนี้ให้ได้ไปไปอีกครั้งหนึ่งไปอืมเก็บปืนเก็บปืนเอ่อไม่มีมีแต่ดาบ ดาบไปตีหัวพ่อเก็บเก็บดีเออลูกซองฮะแต่ว่าลูกซองไม่มีประโยชน์นะครับเกมนี้ลูกซองแบบกะโหลกกะลามากอ่ะผมไม่มีปืนเลย บ้านนี้บ้านนี้เปิดออกมานั่นแหละขอปืนสักกระบอกนี่แหละโอเคได้แล้วครับหกสิบนัดก็เหลือเฟือยิงบอท ดอท คอม ไปเลยสองคนนั้นน่าจะไม่มีปืนนะผมก็ลงไปจ้วงด่าเขาได้สบายเลยนะครับ ใช่ไหมไม่ใช่จู่ๆควักปืนมายิงกันนะฮัลโหลมาปุ๊บโอเคปั๊บโอเคเอากระเป๋าไปหนึ่งอันแล้วก็ไปจ้วงดากเลยเอาเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าลนฟางอย่าลนเขาไม่มีปืนก็อย่าไปยิงตูดเขาแบบง่ายๆอย่างนั้นสิ <laughs> ฉันจะยิงตูดนายเอาเฮ้ยทำไมมีปืนอะเอาลงมายังไม่เห็นเลยอะอ้าวเจอละ อืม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 โดนนะครับโดน โดนฮะโดนโดน โดนโดนไม่ดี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 ฮ่า สู้อะไรกับปืนกลละจ๊ะสู้อะไรกับปืนกลละจ๊ะสู้อะไรกับปืนกลจ๊ะเอาเฮ้ยยิงกันตายก่อนเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอืมจะเอาลูกซองมาโบ้ฉันเหรอฮัลโหล โอเคก็ได้ยามา นิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ได้กระสุนเลยอะ เฮ้ยกี้บัล reload สองอัน <laughs> รวนหรือเปล่าเนี่ยไปกันต่อฮะคนอยู่ไหนกันโอ้โหคนอยู่ตรงนู้นเห็นไหมฮะ ตรงนู้นอยู่โคตรไกลเลยเฮ้ยใครยิงอะไรนี่เป็นการยิงกันตรงนั้นฮะนี่เน่โดนไหมไม่โดนนะไม่โดน รอเอา airdrop ฮะเดี๋ยวผมจะดูว่า airdrop มันมีอะไรนะครับผมจะไม่ค่อยบวกกับเขาเท่าไหร่นะฮะอยากได้ที่หนึ่งไงอยากได้ที่หนึ่งจัดนะครับ airdrop ครับ airdrop ผมไปเอา airdrop แป๊บหนึ่ง นะฮะ ยิงกันไปหามันยิงกันไปอย่ายิงกู <laughs> โหตายแล้วฮะเหลือห้าคน ตอนนี้ผมอยู่นอกวงไหมนี่ไม่ฮะผมอยู่ในวงอยู่โอเคผมจะไปเอา airdrop พอดีนะครับอยู่ไหนครับเจอแล้ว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  airdrop airdrop เฮ้ยเป็นครั้งแรกเลยเนี่ยมันโอเค กด tab นะครับเพื่อหาดูว่าข้างนอกมีอะไร มีแค่นี้ฮัลโหล ฮัลโหล มีแค่นี้เหรอ อืมไม่โดนฮะต้องไปใกล้ๆเขาฮะส่ง airdrop เรื่อยๆเลยนะเนี่ยดูดูท่าแล้วเฮ้ยใครยิง อย่ายิงผมนะ เออเออเออโอ้โหอยู่ข้างบนผม นี่แน่วิผมมาถูกฟอร์มแล้วอย่างนี้ใช้ยาครับ ขอใช้ยากระดกยาไปหนึ่งทีผ้าพันแผลไปสองอันสามอันไปเลยโอ้โห full option เฮ้ยเออจะเอาเหรอเออเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น ยิงแม่นมากอ่ะคือเขายิงแม่นมากว่าผมยิงไม่โดนก็ไม่รู้นะฮะ ดูอ่ะเขาแบบว่าลั่นไกลแบบตัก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 เลยอ่ะ โอ้ยวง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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลวงโอ้โหทั้งวงทั้งข้างหลังฮัลโหล อึบโอเคดิ โอ้โหสองทางโดดโดดกระจ้องกระแจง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 ใครชนะใครชนะไอหมอนั่นชนะ ไปหลบหลัง airdrop ดีกว่าเฮ้ยโอ้โหพุ่มไม้ โอเค มันเป็นอีหยังแบบกูคือตายตลอดเลยวะโอ้ได้ที่สองกับทุกคนไม่ได้ที่หนึ่งกดไปอีกดิโอเคตอนนี้ผมเอาจริงแล้วผมจะเอาที่หนึ่งมาให้ได้ผมจะเอาปืนโหดๆไปยิงหัวนะฮะอย่างเช่น sniper อะไรเงี้ยเออขอ sniper หน่อยเร็วซองก็ไม่ได้ใช้อะเมื่อกี้กี้นี่มาอย่างโหดเลยนี่ไง sniper เก็บมาอีหนูโอเคแล้วก็เก็บอันนี้ไปด้วยนะครับ เก็บอันนี้ไปด้วยนะสามคนกำลังขึ้นเขาไปครับน่าจะไม่มีอาวุธบอกว่าน่าจะไม่มีอาวุธนะเดินไปเขาถือบาซูก้ารอยิงอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้ม ตายตลอดนะครับโอ้โหกระสุนไม่รู้ว่าปืนอะไรเอาก่อน ยิงกันตายก่อนเพื่อนยิงกันตายก่อนไม่ต้องสนใจผมไม่ต้องสนใจผมเออผมผมมาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่นี่เนี่ยอุ้ยโอ้โหอย่างแรงคืออย่างแรงเลยคือ <laughs> เอาละได้เปรียบแล้วเว้ยมาครับเก็บให้หมดเก็บให้หมดอย่าให้เหลือ โอ้ได้สองคิวฟรีๆเลยจ้าโอเคไหนดูวงก่อนนะฮะ วงยังไม่มาเลยนะครับคือผมต้องเข้าประชิดตัวอืม ผมมีลูกชอง ลูกชอง ฟางปืนโตไง ต้มโดนครับผมต้มโดนนะครับ อุ้ยอุ้ยเขายิงเราเขายิงเรา เราต้องไปเอายาก่อนนะฮะ กระดกยาแน่นอนตอนนี้ อุ้ยอุ้ยยิงได้ไหมเนี่ยเออมาดิครับก็มาดิโยมก็มาดิโยมก็มาดิโยม <laughs> เฮ้ยมาดิครับของขึ้นนะครับโอ้ยอุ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 ้ยเราไม่อยู่แล้วเราไปเอา sniper ดีกว่าเราไปเอา sniper ดีกว่านะฮะเพิ่งรู้ว่าลูกซองมีประโยชน์ก็วันนี้นะเนี่ยแต่ว่าลูกซองไม่มีประโยชน์นะครับเกมนี้อ้อมโดนนะซองแบบกะโหลกกะลามากอ่ะก็มาดิโยมก็มาดิโยมก็มาดิโยมผมว่า snipe น่าจะตัวจุดประทัดได้ดีนะครับจะยิงแบบนี้ครับ ยิงแบบนี้ครับยิงแบบนี้ครับ ยิงแบบนี้นะครับยิงแบบนี้ครับแล้วก็ไม่ตายครับ โดนจะเป็นดิจิตอล มาดิครับไม่ได้กลัวแล้วไม่ได้กลัวแล้ว เออบอได้บอได้ย่านแน่นี่ ฮะ ฝั่งเมืองทองนี่เออใจเย็นใจเย็น โอ้โหไอหมอนั่นก็รอยิง เมามันเลยนะใจอย่ายิงแม่นนะขอร้อง ยิงยิงไม่โดนอ่าสุดท้ายละ ถ้าไม่ได้คือคือไม่เอาละ <laughs> เริ่มหัวร้อนละใครก็ได้มาเล่นให้แชมป์ที นะครับใครที่คิดว่า
ให้ผมเล่นได้แชมป์นะพี่พี่น่ะเล่นอ่อนมากเลย
มาเล่นให้ผมดูหน่อยนะฮะ คือโอ้ ตายอย่างอนาถเห็นไหมตายอย่างอนาถเลย
พี่เล่นไม่เก่งเองอ่ะอย่าไปโทษเกมเลย
เงื้อหลังขวาดิเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหจะฆ่ากูตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหรอฮัลโหล อืมจะฆ่ากูเหรอ อืมจะฆ่ากูเหรอ ขอหน่อยละกันนะ อืมเอาตรงไหน ใครยิงวะ ตายครับ คนยิงครับมีคนยิงฮัลโหลอย่ายิงควายโอ้สามคนอยู่บนเขาหมดเลยเออโดนยิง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 ฮัลโหลฮัลโหล ไปทางนั้นก็โดนนะครับไปทางนี้ก็โดนไปทางนั้นก็โดนโดนทุกทางอะตอนนี้ ไม่โดนนะ ยิงยังไงให้โดนอะตั้งแต่เล็งมันก็ไม่ถูกลำกล้องแล้วเออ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 ข้างหลังใช่ไหมว่าแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้ยทำไมไม่ reload ได้ค่อย อือสวย โอ้ยวงก็บีบเจริญพรโยมทีนี้อ่ะ เอาเข้าไป โดนยิงนัดเดียวคือเดทนะครับ โอ้ยชีวิตข่อย ต้องมาเล่นเกมอะไรแบบนี้ฮัลโหลเอาเดินไม่ไปอีกเอาเจริญเอาเอา เอาเฮ้ยไม่ได้จังซี่ฮัลโหลเฮ้ยเฮ้ยผมกับวงใครจะขึ้นไปเร็วกว่ากัน เก็บยามาก่อนเร็ว อันดับแรก ขอไปให้ถึงเด้อขอไปให้ถึง ขอให้ถึงขอให้ถึงขอร้องละขอเออให้มันได้อย่างนี้โอเคกระดกยา อึบ อึบโอเคดิ เฮ้ยโดนวงเฮ้ยโดนอะไรวะโอ้โหตอนนี้เหลือสามสิบแปด กับคนสุดท้ายที่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน อยู่กล่อง airdrop เปล่า อุ้ยเจอแล้วโอ้ยมายิงค่อยโอ้โหยิงแม่นมากยิงแม่นยิงแม่นมากยิงแม่น แม่นสุดๆเดี๋ยวผมจะอ้อมอ้อมแมงล่างนะครับ โอ้มันดักในวงอ่ะขี้โกงอ่ะฮัลโหล <laughs> เฮ้ยมันจะยิงผมมันยิงผมแน่นอน ถ้าผมมาอย่างงี้ วงจะบีบในโอ้โหไม่ทันละ มียาไหม ไม่มีว่ะ โอเคมียาไม่มีโยน เก็บมาโอเค ตาต่อตาฟันต่อฟัน ตาต่อตาฟันต่อฟันเออ เออ เออ ให้กูเถอะอ่ะ เฮ้ยไม่เล่นแล้วก็สำหรับใครที่ชอบเกมนี้นะครับก็อย่าลืมไปเล่นให้ได้ที่หนึ่งกันด้วยนะครับผมผมเล่นที่หนึ่งไม่ได้นะฮะก็ต้องขอโทษด้วยเฮ้ย เดี๋ยวกลับมาแก้แค้นเดี๋ยวกลับมาแก้แค้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย